างและแนวโน้มของราคาทองคำนะครับกับทางรองประธานกรรมการของบริษัท YLG Bullion International นะครับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะครับตอนนี้ท่านก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับเมื่อคืนนี้ทองคำพยายามจะทะลุฝ่าทะลุ 1,780 เหรียญแต่ยังขึ้นไปไม่ได้นี่เป็นเพราะอะไรและแนวโน้มต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ
คือช่วงนี้จะถือได้ว่าเป็นช่วงไซด์เวย์นะคะ เพราะว่าจะมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายผสมผสมกันมา
อืม
อย่างเมื่อวานเนี้ยสาเหตุที่ทองคำเนี่ยมันร่วงลงมาค่อนข้างเยอะมาแตะที่ 1,762 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ย
อืม
หลักๆมาจากการอ่อนค่าของยูโรนะคะ เนื่องจากว่าการประชุม
อืม
G20 ที่ผ่านมาในวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยไม่มีความชัดเจนในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาทางซีกยุโรปมีแต่แค่ว่าอาจจะมีการเพิ่มทุนของ
อืม
IMF แต่นโยบายยังไม่ชัดเจนอาจจะมีการประชุมครั้งต่อไปเดือนมีนา ซึ่งก็ไม่ได้มีความ นักลงทุนก็ยังไม่เห็นความเชื่อมั่นที่จะเข้ามาลงทุนก็อาจจะย่อลงมาบ้าง แต่พอท้ายๆตลาดตอนช่วงอเมริกาเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นแรงซื้อที่กลับเข้ามา
อืม
อย่างที่ดิฉันบอกวันก่อนก็คือว่ามันเป็นช่วงไซด์เวย์รับต้านของวันนี้นักลงทุนก็มาจับตามองกัน แนวต้านวันนี้เราให้คงจะไม่ต่างกับเมื่อวานเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าอาจจะมีการย่อลงมาเล็กน้อย เพราะว่า 3 วันที่ผ่านมาเนี่ยจะต้านตั้งแต่ 87 1787 1782 แล้วก็เมื่อวานนี้
อืม
1779 วันนี้ YLG ให้อยู่ที่ 1777 หรือ 25,580 บาทต่อบาททองคำอันนี้เป็นต้านที่ 1 เป็นจุดที่น่าจะขาย ต้านที่ 2 เนี่ย ถ้าสามารถยืนเหนืออันนี้ได้คือ
อืมครับ
1784 หรือ 25,680 บาท อันนี้เป็นจุดขายอีกอันหนึ่งแล้วดิฉันก็ยังเชื่อว่าวันนี้กับวันเมื่อวานนี้คงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่
อืม
เพราะยังไม่มีข่าวอะไร ซึ่งมันจะมาทำให้ทองคำน่าจะกลับตัวลงหรือขึ้นได้ค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นจุดนั้นเป็นจุดขาย และจุดซื้อที่ฉันมองว่าวันนี้มีโอกาสที่จะต่ำลงมานิดนึง
อืม
จุดที่น่าจะซื้อเป็นจุดแรกคือ 1,757 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 25,290 บาทต่อบาททองคำอันนี้คือจุดที่
อ๋อ
1 นะคะจุดที่
ครับ
2 คือ 1,747 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 25,140 บาทต่อบาททองคำทั้งสองจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดทยอยสะสม
อืม
เพราะดิฉันเชื่อว่าถึงลงไปก็น่าจะ rebound กลับขึ้นมาให้ทำกำไรระยะสั้นได้อีกค่ะ
อืม อ๋อครับก็สรุปแล้วราคาทองคำแท่งวันนี้นี่ อ่อนตัวลงมาประมาณ 50 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจากเมื่อวานนี้นะคะ
จากเมื่อวานนี้
มีสองตัวประกอบก็คือว่าตัวค่าของทองคำอ่อนลงมาแล้วบาทก็อ่อนลงมา
อืม
correlation ตอนนี้แปลกมากของ3ตัวเลยทั้งทองคำทั้งยูโรทั้งน้ำมันทั้ง
อืม
US ไปในทางทิศทางเดียวกันหมดค่ะ
อืม โอ้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็น ปรากฏการณ์ใหม่นะฮะแล้วคุณพวรรณดูว่าการที่ทองยังอยู่ใน range อย่างเงี้ย narrow range trading เนี่ยจะดำรงอยู่ไปอีกนานสักแค่ไหนครับ
คือน่าจะรอข่าวอะไรซึ่งจะมาบูสต์ให้ทองคำกลับขึ้นไปดิฉันก็อย่างที่เคยเรียนมาว่าข่าวที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้น่าจะเป็นข่าวอิหร่านซึ่งจะดูว่าต่อไปวิกฤตทางการเมืองจะมีไหมหรือว่าการถูกแซงชั่นจะลงรุนแรงมากขึ้นไหมจะมีกี่ประเทศที่หยุดซื้อน้ำมันจากทางอิหร่านมากขึ้นหรือ
อืม
อิหร่านจะมีปฏิกิริยาตอบโต้กับทางซาอุว่าจะมีการเพิ่มผลผลิตน้ำมันไหมอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนช่วงนี้เงียบยังไม่ได้มีข่าวอะไรเยอะแยะ
อืม
นักลงทุนก็ต้องจับตามองแต่ดูอีกตัวหนึ่งคือว่าน้ำมันไม่มีการปรับตัวยังอยู่ในระดับสูงกว่า100 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่น้ำมันยังอยู่ในระดับสูงแล้ว
อืม
correlation ระหว่างทองกับน้ำมันเหมือนจะจับมือไปกันด้วยกันเนี่ย ทรายยังเป็นขาขึ้นอยู่แต่เชื่อว่าปัจจัยทางเทคนิคน่าจะมีการย่อลงมาบ้างเพื่อที่จะ
อืมครับ
take profit ตรงช่วงที่
อ่า
high อะค่ะ
ฮะปรับมีการทำกำไรช่วงสั้นออกมาบ้างนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่าวันนี้มันมีข่าว Standard and Poor's หรือ S&P เนี่ยมีการลดเรตติ้งของประเทศกรีซลงมาอีกนะฮะอยู่ในระดับเขาเรียกว่า CCC หรือ Selective Default ไปแล้วเนี่ยตรงนี้
ต่ำกว่าจังบอลนะ
ต่ำกว่า junk bond คุณพวรรณดูว่าข่าว S&P downgrade กรีซตัวนี้จะมีผลต่อทองคำ มากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าครับ
คือตรงนี้ก็เหมือนเป็นข่าวที่รับกันมาตั้งแต่ต้นๆเพราะว่าทั้ง3ค่ายไม่ว่าจะเป็นมูดี้เป็น S&P ก็ downgrade ทั้งซีกยุโรปทั้งแบงก์ทั้งยุโรปทั้งหลายประเทศมาแล้วแล้วก็กรีกแน่นอนเพราะว่ากรีกผิดนัดแน่ๆอย่างน้อยเนี่ยถึงจะสามารถที่จะดิวกู้หนี้ยอดต่อไปได้แต่เจ้าหนี้ก็ถูกลด
อืม โอ้โหถูกลดจำนวนหนี้
มูลค่าของตัวเองไปเกือบ 50% ซึ่ง
50-60% เยอะเยอะ
ใช่ซึ่งเยอะมากถ้าถือว่าถ้าใครมาลงทุนกับบอนด์ของกรีกเนี่ยความผิดพลาด
ขาดทุน
เป็นการผิดพลาดอย่างรุนแรงในการลงทุนค่ะใช่ค่ะ
อย่างรุนแรง ใช่ครับนะ แล้วก็ตอนนี้มันมีปัญหาใหม่ขึ้นมาฮะคุณพวรรณก็คือเขาบอกว่าปัญหาหนี้ของประเทศเนี่ยตอนนี้มันเริ่มแล้วก็มีการบีบรัดนโยบายทางการเงินการคลังมันทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศต่างๆในยุโรปมันชะลอตัวลงหมดหลายประเทศก็ติดลบด้วยมันก็ส่งผลกระทบไปถึงภาระหนี้ของบริษัทและหนี้ของบุคคลแล้วก็ครัวเรือนในยุโรปเนี่ยเขาบอกว่าหลายประเทศนะตอนนี้ บริษัทแล้วก็บุคคลในยุโรปเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินจนก่อให้เกิดภาวะหนี้เสียเนี่ยนะ bad debt bad loan อะไรเนี่ยนะฮะเป็น NPL ขึ้นมาเริ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้คุณพวรรณดูว่ามันท้ายสุดจะมีผลต่อราคาทองคำบ้างไหมฮะ
คือทองคำเนี่ยเวลาที่ยุโรปหรือว่ามันยูโรเนี่ยมีการอ่อนค่าเนี่ยทองคำก็จะอ่อนค่าตามยูโรแต่อ่อนได้ไม่นานเพราะว่าความเป็น
อืม
safe haven ก็จะกลับมาทุกครั้งที่มีวิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองหรือแม้กระทั่งน้ำมันเนี่ยทองคำจะโชว์ตัวออกมาเป็นตัว safe haven เพราะฉะนั้นช่วงแรกที่มีการ
อืม
panic เนี่ยทองคำก็จะอ่อนค่าตามยูโรแล้วก็ท้ายสุดหลังจากที่นักลงทุนไม่มีที่ที่จะเอาเงินไปลงทุนแล้วทองคำจะกลับมาเป็น safe haven อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยย่อสั้นๆแล้วก็ในเทรนด์ระยะยาวทองคำยังไงก็ขึ้นค่ะ
อืม อืมนะครับ
ค่ะ
ล่าสุด
ทางที่อเมริกาน่าจะมีการรอข่าวทางของเฟดมากกว่าว่าก่อนที่จะถึง Operation Twist ที่จะ expire ที่จะหมดอายุในเดือนมิถุนาเนี่ยการเงินการคลัง
อืม
ของเขาจะมีการปรับโครงสร้างหรือมีการเอาเงินเข้ามาในระบบอีกไหมรูปแบบที่จะเอาเข้ามาเป็นยังไงถ้าเอาเข้ามาในลักษณะซึ่งเป็นเหมือน
อืม
Operation Twist หรือเหมือนที่ยุโรปกำลังจะเอาเงินเข้ามาในวันพุธเนี่ย500,000 ล้านล้านเนี่ยมันก็จะมีทำให้เกิดสภาพคล่องทางการเงินสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่
อืม
ทองคำจะปรับตัวได้ค่อนข้างสูงอย่างพรุ่งนี้เนี่ย
อืม
EU จะมีเอาเงินเข้ามาเนี่ยในระบบอีก500,000
อืม
ล้าน
500,000 ล้านยูโรอืม
ต้องดู ใช่ค่ะต้องดูว่าผลออกมาจะเป็นยังไงถ้าอนุมัติตู้มดิฉันเชื่อว่าทองคำจะดีดขึ้นค่ะ
ครับ อืมแต่ว่าช่วงสั้นยูโรยังอยู่ 1.3438 นะฮะ
ค่ะก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะค่อนข้างแข็งค่ะ
ยังไม่ขยับไปไหนมาก อ่า ก็ขยับขึ้นมาจาก 1.33 นะฮะขึ้นมา 34 38 3450 นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับเอาละครับก็แล้วทางคุณพวรรณจะมีข้อแนะนำนักลงทุนนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้ว่าลงทุนทองคำควรจะลงทุนอย่างไรดีครับ
ค่ะ Buy on dip ค่ะอย่าตกใจเวลาทองคำย่อซื้อค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจทั่วโลกตอนนี้มันยังเป็นปัจจัยที่เป็นลบกับเศรษฐกิจเพราะงั้นทองคำจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งสามารถทำให้มูลค่าสินทรัพย์สูงขึ้นเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทองคำย่อให้ซื้อค่ะนักลงทุนอาจจะสังเกตได้ว่าทองคำหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยย่อลงไปเท่าไหร่ก็จะดีดขึ้นมาเกิน10เหรียญทุกครั้งเพราะฉะนั้นแปลว่าทุกครั้งที่ย่อก็ยังมีนักลงทุนเข้าช้อนซื้อ
อืม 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 อืม
เป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นเราจะนี่เป็นทรายหนึ่งที่จะเห็นว่าโอกาสที่ทองคำจะย่อลึกๆคงช่วงนี้คงยังไม่เห็นค่ะ
นะครับก็เรียกว่าลงก็ให้ซื้อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
buy on dips นะ dips คือมันย่อลงมาย่อลงมา
ค่ะ แล้วขึ้นก็ให้ขายอย่ามองระยะยาวค่ะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับเทรนด์มันยังไม่ชัดเจนเนี่ยเพราะฉะนั้นการทำกำไรระยะสั้นสามารถทำเงินได้เป็นรายวันน่าจะ
โอ้
work กว่าอย่างถ้านักลงทุนบอกว่า buy on dip ซื้อมาตอนที่มัน1777หรือว่าอะไรนี่มันก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆเห็นไหมคะแต่ถ้านักลงทุนซื้อตอนที่มันย่อสุดแล้วมัน
อืม อ๋อ
rebound กลับมาแล้วขายอย่างน้อยก็ทำกำไรเป็นรายวันจนกว่า น้ำมันจะมีปัญหา
อืม
มีการประกาศสงคราม มีการประกาศอะไร ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างรุนแรงแล้ว ทำให้นักลงทุน panic เข้ามาถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยค่ะ ช่วงนั้นถึงค่อย
อืม
follow buy ได้ค่ะ
อืมนะครับก็เรียกว่าให้เล่นสั้นๆไปก่อนในช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณมากนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์มีคิวจะต้องไปอภิปรายที่ตลาดหลักทรัพย์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ เจอกันที่ตลาดหลักทรัพย์นะคะ
นะฮะตอนบ่ายโมงนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับคุณพวรรณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอา